Okey lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi deh, Krusan Channel lah. Lo ni panggil sekare lo ni duk di Cabe Tigo lah. Di Cabe Tigo lah. Di Cabe Tigo, kok kawase lape Masjid Besar lah. Oh, nah, nok mari tengok kawase panggil คืน รอมฎอน lah. Panggil คืน รอมฎอน. Male ni panggil male pertamo Ramadan lah. Kito tengok suasano Ramadan dale keda Taning lah, lagu mano. Lepah tu ramai lah ore lah. Ore beramai duk mari beli baju rayo, duk mari lah beli-beli kakah lauk gapo dok. Tu hok ni panggil ni. Oh, lepah tu dak Masjid Besar ado ตกแต่ง lah. Panggil ตกแต่ง. ตกแต่ง api-api tu, tengok api-api tu molek yo wah. Ni sejik yo. Ni. Dak pe หน้ามัสยิดกลางปัตตานีนะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศคืนแรกของรอมฎอนในเมืองปัตตานีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าระหว่างนะครับ หน้ามัสยิดกลางปัตตานี แล้วก็มีบรรยากาศนะครับ บรรยากาศผู้คนนะครับ แวะมาซื้อข้าวของหรือว่าแวะมาซื้อชุดรายอนะครับ ก็เยอะ ยังเยอะอยู่นะครับ บรรยากาศคนเยอะมากนะครับ ใครนะครับที่นะยังไม่มีชุดรายอ หรือว่ายังไม่มีชุดที่จะใส่ เราแวะมาซื้อกันได้นะครับ เพราะว่าหลายร้าน เห็นบางร้านบอกว่าก็บางไม่มีไซส์นะครับ บางร้านไม่มีไซส์ บางร้านไม่มีสีนะครับ ถ้าใครยังไม่มาซื้อก็รีบตัดสินใจมาซื้อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ คนเยอะมาก บางร้านคนเยอะมาก เช่น เอราปัตตานีนะครับ Ni tengok suasano lah. Suasano di keda Petani dah. Ore duk beli baju rayo, beli po dah ramai. Tengok. Lagi tu nak bagi kepado Masjid Besar dak. Dio duk Taning ataupun duk di mano dah. Suasano kawase, suasano male-male tu lagu mano, kito buleh lah komen lagi dak. Ore ramai dak kawase kok keda. Ni di kawase Cabe Tigo dak. Nak tu yang berjual ke apo? Situ nak jual ke apo? Jual tu eh, yang tok tin jual bagai esok lah, jual esok lah. Oh, pah nak sapo tak jual ado. Oh, nak sapo lek laki lah. Ya, adi dak nak sapo lek pete, adi jual dak? Tak jual, tak jual. Oh, jual lah. Oh, ya jual lek laki. Oh. Oh, tu.
Oh dah. Lek apo tu panggil jua bare manih, bare apo dah, bare lauk dah. Ha, tengok dah. Oh tu, panak sapo untuk jua lagi lah. Oh dah. Ni บรรยากาศ dah lek male ni. Ha, บรรยากาศ lek male. Panggil hok ten ni duk tok tu. Panggil pak jua bare manih, bare manih, bare lauk lek pete esok dah. Ha, biar nok mari beli, buleh mari beli lah. Lepah tu lek lake tu panggil jua nak sapo pun ado lagi. ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศในช่วงของคืน รอมฎอนนะครับ คืนแรก รอมฎอนนะ พอดีว่าเราแวะมาซื้อของในเมืองปัตตานีนะครับ ก็เลยนะ ได้พาทุกคนมาชมบรรยากาศในช่วงคืนแรกของรอมฎอนนะครับ ในจังหวัดปัตตานีนะ ที่ในเมืองปัตตานีนะครับ อ๋อ ฮากิม ซาและนะครับ โค้ชกิม ละหมาดปัตตานีเลยคืนนี้ นะว่านะครับ ถ้ามีเวลา อินชาอัลลอฮ์นะ ละหมาดตะราเวห์ที่ปัตตานีเลย มัสยิดกลางปัตตานีนะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศปัตตานี มัสยิดกลางปัตตานีด้วยว่าเป็นยังไงนะ Kito nok bawa gi tengok itu panggil suasano masjid besar lah. Ha, warno tu. Lepah ni dio ตกแต่ง api dah, tengok api yang molekนะครับ สีสวยมากนะ ตกแต่งด้วยไฟสวยมาก นี่นะ ผู้คนก็เยอะมากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็นะ ใครนะครับ ยังไม่มีชุดรายอ หรือว่ายังไม่มีเสื้อผ้านะครับ เพราะว่าเห็นแล้วนะ แต่ละร้านว่าคนเยอะมากนะครับ บางคนก็สั่งตัดตั้งนานแล้ว แต่บางคนยังไม่มีชุดนะครับ รีบมาซื้อได้เลยนะครับ เพราะว่าทุกร้านเห็นว่านะครับ ไม่มีไซส์ที่จะใส่นะครับ บางร้านก็ไม่มีสีนะครับ ถ้าเรายังไม่รีบซื้อนะครับ เดี๋ยวกลัวว่าไม่ทันนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่า <laughs> บางทีนะครับ เราไม่ทันได้นะครับ ได้ดูว่าก็คือใกล้รายอเมื่อไหร่ เราไม่ทันได้ซื้อ เพราะว่ามันจะหมดไซส์หมดสีนะครับ ก็เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่รีบก็รีบเลยนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ ในการปอซอวันแรกนะครับ ก็นะ รอมฎอนนะครับ เข้าสู่เดือนรอมฎอนนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันแรกนะ ทุกประเทศนะครับ แล้วก็ทั่วโลกนะครับ ก็เปิดบวชพร้อมกันนะครับ พรุ่งนี้เปิดปอซอพร้อมกัน นี่นะครับ ไลน์แมนก็ยังส่งอยู่นะครับนะ ไลน์แมน ไลน์แมนยังส่งอยู่นะครับนะ นะครับ ไลน์แมนทำงานทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็ยังส่งอาหารอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศก็ในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศหน้ามัสยิดกลางนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะครับ ร้านเสื้อผ้านะครับ ก็มีขายผ้านะครับ แล้วก็ขายเสื้อนะครับ ข้างในนะ Ado jua baju, jua kain dok di dale tu tengok. Keda ni namo keda Su'e nge Kak Dah duo lah. Su'e กับ Kak Dah สาขา 2 นะครับ นะ ใครจะมาซื้อสินค้า หรือว่าซื้อเสื้อ หรือว่าซื้อผ้า หรือว่าหมวกกาปิยอก็มีนะ มาซื้อกันได้นะครับ ร้านสุแอนะครับ สุแอ แล้วก็กาดะ 2 แล้วก็จะมีร้านนะครับ ร้านขายของ เช่น ทุกอย่าง 20 นะ ก็มีนะครับ หน้าเทศบาลเมืองปัตตานี แล้วก็มีหมวกกาปิยอนะครับ หมวกกาปิยอเด็กเล็กนะ ไซส์เล็ก อันนี้น่ารักมากนะครับ ดูนี่ ดู เราจะถามราคานะ Be, piyoh budok pokok be ni? Piyoh budok eh? 80 kok semuo ni, be? Semuo ni? Hok ni 90. Ha, ni piyoh. Ha, piyoh budok, hok ni 90 kok. Ni. Piyoh budok molek-molek lah. Hok ni 90. Ni, hok ni 90 บาท ni. 90 kok ni. Hok ni 80 kok. Piyoh budok lah. Ha, ผ้าดีนะ ni. Ni. 80 kok ni. Oh, buleh pilih lah. Mai tengok ni. Ha, lepah tu hok ni 90 kok lah. Di keda Su'e, di Kak Dah lah. Dak pe เทศบาล dak. Kak buko sapa biano ni?
Keda kain, keda baju, pukul 6.
Sapa pukul 6 pete lah. Oh, ni sapa pukul 10. Ha, ni keda kak, keda bare locek ni lah. Anwar Plastik. Ha, buko sapa pukul 10. Ha, buleh lah. Kito buleh mari lah keda Kak Anwar Plastik ni. Ado belako bare main budok. Dah, ha, ado denga itu bare-bare plastik dah. Tu. Ha. Oh, apo? Ha, lah ado belako lah. Buko pagi pukul berapo?
Pukul 8 sapa? Sapa pukul 10. Ha. Pukul 10 male kak lah. Ha, yo buleh mari keda kak lah. Pah keda baju?
Keda baju ni, buko ni buko pukul 8 sapa pukul 6.
Pukul 8 sapa pukul 6 ngorek lah. Lepah tu?
Wan tu buko pukul 8 sapa pukul 10.
Pukul 10, 15 วันแรก sapa pukul 6 lah. Buko poso, kalu buko poso katuk. Lepah tu bo 15 หลัง tu buko sapa pukul 10. Ha, lah. Dio kato 15 hari lah mulo buko sapa pukul 6 lah. Pukul 6 lepah tu ngorek dah. Ha, ngorek yo buko poso apo, bo 15 hari tu. 15 hari akhir, yo katuk, yo buko sapa pukul 10 male. Ha, tu buleh lah, kito buleh mari pilih baju, buleh beli baju lah.